เราจะมาสอนวิธีการเล่นจอมทัพกองร้อยหนูในเกม Root กับภาคเสริมที่ชื่อว่า ชนเผ่าผู้รุกราน จอมทัพกองร้อยหนูเป็นกองทัพที่ประกาศกร้าวว่าเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของป่าวูดแลนด์ กองทัพนี้มีอารมณ์ที่รุนแรงและพร้อมที่จะกดขี่ทุกเผ่าพันธุ์เพื่อสนองอำนาจ จอมทัพกองร้อยหนูเป็นกองทัพที่มีแต่ความก้าวร้าว ยิ่งพวกมันได้ปกครองพื้นที่มากเท่าไหร่ พวกมันยิ่งมีอำนาจมากขึ้นเท่านั้น โดยมีผู้นำเป็นจอมทัพที่เป็นนักยุยง และมักจะหมกมุ่นกับการกรีธาทัพเดินหน้าลุยแหลก เพื่อทำลายเผ่าอื่นๆ และตามหาสิ่งที่อยากได้ การเดินหน้าของกองทัพเพื่อทำการยุยงให้เกิดความวุ่นวาย ซึ่งจะทำให้เกิดการทำลายล้างสิ่งต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่ซากปรักหักพัง โดยความยากง่ายของการเล่นจอมทัพกองร้อยหนูจัดอยู่ที่ระดับยาก แต่เผ่านี้จะมีพลังทำลายล้างสูง เพราะข้อเสียหลักๆ คือได้รับการ์ดน้อย และต้องใช้ไอเทมในการทำ action เป็นจำนวนมาก และเพื่อนๆจะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของกองทัพด้วย เราจะมาพูดถึงโทเค็นและชิ้นส่วนที่ต้องจัดเตรียมก่อนเล่น ซึ่งจะบอกไว้ใน Player Board ว่ามีอะไรบ้าง นักรบหนู 20 ตัว จอมทัพหนู 1 ตัว ป้อมบัญชาการ 6 ชิ้น โทเค็นฝูงชน 5 ชิ้น การ์ดอารมณ์ 8 ใบ ลูกเต๋าฝูงชน 1 ลูกมี 3 สัญลักษณ์ จิ้งจอก หนู และกระต่าย ต่อมาเราไปดูวิธีการจัดเตรียมจอมทัพกองร้อยหนู ให้เพื่อนๆวางจอมทัพหนูและนักรบหนู 4 ตัว และป้อมบัญชาการ 1 ชิ้น ลงลานโล่ง และลานโล่งต้องอยู่มุมของแผนที่ที่ไม่มีฝ่ายใดอยู่ ต่อมาให้สุ่มไอเทมและวางซากปรักหักพังลงในแผนที่ ถ้ามีนักพเนจรอาจข้ามขั้นตอนนี้ไป จากนั้นให้เพื่อนๆวางการ์ดอารมณ์แน่วแน่ไว้ที่ด้านบนสุดของกองการ์ดอารมณ์ และวางการ์ดอารมณ์ทั้งหมดลงใน player board ต่อมาเราไปดูความสามารถของจอมทัพกองร้อยหนูกันว่ามีอะไรบ้างดังนี้การ craft การ์ด จอมทัพกองร้อยหนูสามารถ craft การ์ดได้ในช่วงรุ่งอรุณ โดยการ์ดที่ craft ต้องมีสัญลักษณ์ตรงกับลานโล่งที่มีป้อมบัญชาการตั้งอยู่ ความสามารถของจอมทัพหนูคือจะไม่สามารถนำจอมทัพหนูออกจากแผนที่ได้จากวิธีการอื่นๆ ยกเว้นถูกโจมตีเท่านั้น และถ้าหากไม่มีจอมทัพหนูบนแผนที่จะมีวิธีการแต่งตั้งนักรบหนูขึ้นเป็นจอมทัพหนู โดย action แต่งตั้งจอมทัพหนูในช่วงรุ่งอรุณเท่านั้น ไม่ชอบคบค้าสมาคม เมื่อเพื่อนๆ craft การ์ด ต้องเลือกระหว่างไอเทมหรือคะแนน ถ้าเพื่อนๆเลือกไอเทมจะไม่ได้รับคะแนน แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกคะแนนก็จะไม่ได้รับไอเทมที่แสดงบนการ์ดเช่นกัน และจะถูกนำออกจากคลัง จากนั้นทิ้งออกจากเกมทันที เว้นแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้ความสามารถของการ์ดช่างแกะสลัก ซึ่งจะได้รับ 1 คะแนนเสมอเมื่อ craft ไอเทม การ์ดนี้จะอยู่ในกล่องภาคชนเผ่าริมธาร และความสามารถของโทเค็นโลงหลอมในตำนานที่จะได้รับการจั่วการ์ดและได้รับ 1 คะแนน กล่องกองร้อยใน player board ของจอมทัพกองร้อยหนู จะมีแถบวางไอเทม 2 แถบ ได้แก่แถบอำนาจ และแถบความเชี่ยวชาญ โดยแถบอำนาจจะเก็บไอเทม รองเท้า กระเป๋า และเหรียญ ส่วนแถบความเชี่ยวชาญจะเก็บไอเทม ค้อน กาน้ำร้อน ดาบ และหน้าไม้ กล่องกองร้อยจะมีการใช้งานดังนี้ การรับไอเทม เมื่อเพื่อนๆได้รับไอเทมให้นำไปวางที่ช่องซ้ายสุดก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆมีไอเทมครบทั้ง 4 ช่องแล้ว ให้เลือกไอเทมทิ้ง 1 ชิ้น และได้รับ 1 คะแนน แถบอำนาจและความเชี่ยวชาญ เป็นตัวบอกความแข็งแกร่งของจอมทัพกองร้อยหนู เพราะการที่มีไอเทมในแถบมากๆ จะส่งผลต่อกฎต่างๆ และการทำ action ของจอมทัพกองร้อยหนู การดูพลังอำนาจของจอมทัพกองร้อยหนู ถ้าไม่มีไอเทมในกล่องกองร้อยเลย เพื่อนๆจะมีพลังอำนาจแค่ 1 หน่วย ถ้ามี 1 หรือ 2 ชิ้น จะมีพลังอำนาจ 2 หน่วย ไอเทม 3 ชิ้น จะมีพลังอำนาจ 3 หน่วย และถ้ามี 4 ชิ้น จะมีพลังอำนาจ 4 หน่วยนั่นเอง ปล้นทรัพย์ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ จอมทัพกองร้อยหนูจะเป็นฝ่ายโจมตี เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะโจมตีหรือปล้นทรัพย์ กรณีที่ฝ่ายป้องกันมีไอเทมอยู่ใน player board ยกเว้นนักพเนจร ที่จอมทัพกองร้อยหนูจะไม่สามารถทำการปล้นทรัพย์ได้ ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะปล้นทรัพย์ จะไม่ทำการโจมตีฝ่ายป้องกัน ยกเว้นได้รับการโจมตีเพิ่มเติม จากผลของอารมณ์ หรือผลของการ์ด ถึงจะไม่ได้โจมตี แต่ก็ยังคงต้องทอยลูกเต๋าเพื่อดูว่าลูกเต๋าของฝ่ายป้องกันได้กี่คะแนน และเมื่อจบการต่อสู้ หากเพื่อนๆดูแล้วว่าจอมทัพกองร้อยหนูเป็นผู้ปกครองลานโล่ง ถึงจะได้รับไอเทมจากฝ่ายป้องกัน 1 ชิ้น แต่ถ้าดูแล้วไม่ได้ปกครองอยู่ ก็จะไม่ได้รับไอเทม ต่อมาการทำ action ของจอมทัพกองร้อยหนู ในแต่ละช่วงเวลามี 3 ช่วงดังต่อไปนี้ ช่วงรุ่งอรุณ จอมทัพกองร้อยหนูมีสิ่งที่จะต้องทำ4อย่าง โดยจะต้องทำตามลำดับในการทำ action แต่ก่อนที่จะทำตามลำดับ action เพื่อนๆ สามารถ craft การ์ดได้ในช่วงเวลานี้ เมื่อ craft การ์ดแล้วเราไปดูกันว่า4 action ที่ต้องทำว่ามีอะไรบ้าง การบุกทำลาย ให้เพื่อนๆดูแผนที่ว่ามีโทเค็นฝูงชนอยู่ในลานโล่งใดบ้าง จากนั้นให้นำโทเค็นและสิ่งปลูกสร้างของเผ่าอื่นๆ ทั้งหมดออกยกเว้นนักรบ ถ้าลานโล่งมีซากปรักหักพัง จะได้รับไอเทมที่อยู่ใต้ซากปรักหักพัง หากไอเทมที่อยู่ใต้ซากปรักหักพังเป็นชิ้นสุดท้าย ให้นำซากปรักหักพังออกจากแผนที่ด้วย กรณีที่มีนักพเนจร2ตัว จะทำให้ไอเทมใต้ซากปรักหักพังมี2ชิ้น ถ้าจอมทัพกองร้อยหนูทำการบุกทำลาย จะได้รับไอเทมใต้ซากปรักหักพัง1ชิ้น และซากปรักหักพังจะยังคงอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเป็นไอเทมชิ้นสุดท้าย หลังจากหยิบไอเทมแล้ว ให้นำซากปรักหักพังออกจากแผนที่ด้วย ถ้าเพื่อนๆทำ action ตามโทเค็นฝูงชนครบทุกลานโล่งแล้ว ให้เพื่อนๆทำการทอยลูกเต๋าฝูงชน จากนั้นให้วางโทเค็นฝูงชน1ชิ้น ลงลานโล่งตามสัญลักษณ์ที่ทอยได้ แต่ลานโล่งที่จะวางโทเค็นฝูงชน จะต้องอยู่ติดกับลานโล่งที่มีโทเค็นฝูงชนอันอื่นอยู่ ถ้าไม่มีจะวางโทเค็นฝูงชนไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ลานโล่งกระต่าย อยู่ติดกับลานโล่งจิ้งจอก ถ้าเพื่อนๆทอยลูกเต๋าฝูงชนได้กระต่าย ในลานโล่งจิ้งจอกที่อยู่ติดกัน จะต้องมีโทเค็นฝูงชนอยู่ด้วย เพื่อนๆจึงจะวางโทเค็นฝูงชนลงลานโล่งกระต่ายได้ การบุกทำลายจะไม่ได้รับคะแนนเพิ่มในการนำสิ่งปลูกสร้าง หรือโทเค็นออกจากแผนที่ การเกณฑ์นักรบ วางนักรบตามจำนวนที่ระบุบนแถบความเชี่ยวชาญ ลงบนลานโล่งที่จอมทัพยืนอยู่ จากนั้นให้วางนักรบลงบนลานโล่งที่มีป้อมปราการตั้งอยู่แห่งละ1ตัว การแต่งตั้งจอมทัพ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจอมทัพ ให้ทำการแต่งตั้งนักรบหนูขึ้นเป็นจอมทัพ1ตัว โดยการนำจอมทัพวางแทนที่นักรบหนู แต่ถ้าไม่มีนักรบหนูเหลือเลย เพื่อนๆสามารถวางจอมทัพลงในลานโล่งใดก็ได้ การเลือกอารมณ์ กรณีที่เพื่อนๆมีไอเทมในกล่องกองร้อย จะต้องเลือกเปลี่ยนการ์ดอารมณ์ไปเป็นอารมณ์อื่นๆ โดยรูปไอเทมในการ์ดอารมณ์ต้องไม่ตรงกับไอเทมที่มีในกล่องกองร้อย ยกเว้นการ์ดอารมณ์มือเติบ กรณีที่เพื่อนๆอยู่ในอารมณ์มือเติบ และไม่สามารถเปลี่ยนเป็นการ์ดอื่นได้ จะยังคงอยู่อารมณ์มือเติบต่อไป อารมณ์ของจอมทัพกองร้อยหนู จะมีทั้งหมด 8 อารมณ์ ดังต่อไปนี้ อารมณ์หัวเสียจะมีรูปค้อนอยู่มุมซ้ายบนของการ์ด โดยจะมีความสามารถคือ เมื่อเพื่อนๆประกาศต่อสู้ในลานโล่งที่มีจอมทัพยืนอยู่ ก่อนทำการทอยลูกเต๋า เพื่อนๆสามารถนำโทเค็นฝูงชนออกจากลานโล่งที่จอมทัพยืนอยู่ และลานโล่งที่อยู่ติดกันกี่แห่งก็ได้ จากนั้นให้วางนักรบหนูลงลานโล่งที่จอมทัพยืนอยู่ ตามจำนวนโทเค็นฝูงชนที่นำออก ตัวอย่างเช่น หากจอมทัพยืนอยู่ลานโล่งกระต่าย รอบๆมีลานโล่งหนู2แห่ง จิ้งจอก2แห่ง และทุกลานโล่งมีโทเค็นฝูงชนอยู่ ให้เพื่อนๆหยิบโทเค็นทั้ง4ชิ้นออก จากนั้นวางนักรบหนู4ตัว ลงลานโล่งที่จอมทัพยืนอยู่ อารมณ์ฮึกเหิมจะมีรูปกาน้ำร้อนอยู่มุมซ้ายบนของการ์ด โดยจะมีความสามารถคือ เพื่อนๆสามารถทำ action จอมทัพกีทาทัพได้ก่อนการทำ action บัญชาทัพกองร้อยหนูนั่นเอง อารมณ์เริงร่าจะมีรูปรองเท้าอยู่มุมซ้ายบนของการ์ด โดยจะมีความสามารถคือ เมื่อเพื่อนๆทำ action ยุยงในช่วงพลบค่ำจบแล้ว ให้ทอยลูกเต๋าฝูงชน 4 ครั้ง ทุกครั้งที่ทอยได้สัญลักษณ์ใดก็ตาม ให้วางโทเค็นฝูงชน ลงลานโล่งตามสัญลักษณ์ที่ทอยได้ โดยลานโล่งนั้นต้องไม่มีโทเค็นฝูงชนตั้งอยู่ และต้องอยู่ติดกับลานโล่งที่มีโทเค็นฝูงชนอยู่ ถ้าไม่มีจะวางโทเค็นฝูงชนไม่ได้ อารมณ์มือเติบจะไม่มีรูปไอเทมอยู่บนการ์ด หลังจากเพื่อนๆทำ action ช่วงรุ่งอรุณจบแล้ว เพื่อนๆต้องเลือกที่จะทิ้งหรือไม่ทิ้งไอเทมในกล่องกองร้อย ถ้าเลือกทิ้งไอเทม เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะทิ้งไอเทมชิ้นใด จำนวนของไอเทมที่ทิ้งไปจะทิ้งกี่ชิ้นก็ได้ ทำให้เพื่อนๆได้วางนักรบหนูได้ตามจำนวนไอเทมที่ทิ้ง ลงในลานโล่งที่จอมทัพยืนอยู่ เมื่อทิ้งแล้วให้เลื่อนไอเทมในกล่องไปชิดด้านซ้ายตามช่องของกล่องกองร้อย อารมณ์บ้าเลือดจะมีรูปกระเป๋าอยู่มุมซ้ายบนของการ์ด โดยจะมีความสามารถคือ หลังจากเพื่อนๆทำ action จอมทัพกรีธาทัพแล้ว เพื่อนๆจะได้รับ action จอมทัพกรีธาทัพเพิ่มอีก1ครั้ง อารมณ์เสเพลจะมีรูปเหรียญอยู่มุมซ้ายบนของการ์ด โดยจะมีความสามารถคือ เพื่อนๆจั่วการ์ดเพิ่ม1ใบจากจำนวนนักรบโทเค็นหรือสิ่งปลูกสร้างของเผ่าอื่นๆ อยู่ในลานโล่งที่จอมทัพยืนอยู่ โดยรวมกันทั้งหมดแล้วต้องมากกว่า 3 ชิ้นขึ้นไป อารมณ์แน่วแน่จะมีรูปหน้าไม้อยู่มุมซ้ายบนของการ์ด โดยจะมีความสามารถคือ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ในลานโล่งที่จอมทัพยืนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจมตี หรือฝ่ายป้องกัน จะไม่สนใจต่อผลของลูกเต๋าหน่วยแรกที่ได้รับ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆเป็นฝ่ายป้องกัน ถ้าฝ่ายโจมตีทอยลูกเต๋าได้พลังโจมตี 2 หน่วย เพื่อนๆจะได้รับการโจมตีเหลือเพียงแค่ 1 หน่วยเท่านั้น อารมณ์โมโหร้ายจะมีรูปดาบอยู่มุมซ้ายบนของการ์ด โดยจะมีความสามารถคือ ถ้าเพื่อนๆโจมตีในลานโล่งที่มีจอมทัพยืนอยู่ พลังโจมตีจะเพิ่มจากหน้าลูกเต๋าที่ทอยได้อีก1หน่วย ยกตัวอย่างเช่น ทอยได้ 3 ก็จะเป็น 4 นั่นเอง ช่วงเวลากลางวัน จอมทัพกองร้อยหนูมี 3 อย่างที่จะต้องทำตามลำดับในการทำ action ดังนี้ การ craft การ์ด เพื่อนๆสามารถ craft การ์ดได้ตามสัญลักษณ์ของลานโล่งที่ป้อมบัญชาการตั้งอยู่ บัญชาทัพกองร้อยหนู action นี้เพื่อนๆจะทำได้ 3 อย่าง โดยจะเรียงลำดับอย่างไรก็ได้ และจะทำกี่ครั้งก็ได้ ซ้ำ action กันก็ได้ ตามจำนวนอำนาจที่มีในกล่องกองร้อย การเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายนักรบรวมถึงจอมทัพไปยังลานโล่งอื่นๆ การต่อสู้ เริ่มต้นการต่อสู้ในลานโล่ง การสร้าง เพื่อนๆจะต้องเป็นผู้ปกครองลานโล่ง จากนั้นทิ้งการ์ดที่มีสัญลักษณ์ตรงกับลานโล่ง และวางป้อมบัญชาการ1ชิ้น จอมทัพกรีธาทัพ เป็น action ที่ใช้จำนวนความเชี่ยวชาญที่มี โดยจะทำกี่ครั้งก็ได้ เมื่อเพื่อนๆทำ action ในการเคลื่อนจอมทัพ พร้อมนักรบหนูกี่ตัวก็ได้ ไปยังลานโล่งอื่นๆ และเริ่มต้นการต่อสู้ในลานโล่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆจะมีความเชี่ยวชาญอยู่ 3 เมื่อเพื่อนๆใช้จอมทัพกรีธาทัพในครั้งที่ 1 เพื่อนๆจะได้เคลื่อนย้ายจอมทัพกับนักรบหนูกี่ตัวก็ได้ ไปลานโล่งที่อยู่ติดกัน และเริ่มทำการโจมตีในลานโล่งนั้น ต่อมาใช้จอมทัพกรีธาทัพครั้งที่ 2 เคลื่อนไปโจมตีอีกลานโล่งหนึ่ง สุดท้ายใช้จอมทัพกรีธาทัพครั้งที่ 3 เพื่อเคลื่อนย้ายไปโจมตีอีกลานโล่งหนึ่ง จนครบตามความเชี่ยวชาญที่มี ช่วงเวลาพลบค่ำจอมทัพกองร้อยหนูมี 3 อย่างที่ต้องทำตามลำดับในการทำ action ดังนี้ การยุยง เพื่อนๆสามารถทิ้งการ์ดที่มีสัญลักษณ์ตรงกับลานโล่งกี่ใบก็ได้ เพื่อวางโทเค็นฝูงชน โดยลานโล่งจะต้องมีจอมทัพหรือนักรบหนูอยู่ในลานโล่งนั้น และในลานโล่งนั้นจะต้องไม่มีโทเค็นฝูงชนวางอยู่ การกดขี่ให้เพื่อนๆนับลานโล่งที่จอมทัพกองร้อยหนูปกครองอยู่ โดยในลานโล่งต้องมีนักรบโทเค็นหรือสิ่งปลูกสร้างของจอมทัพกองร้อยหนูอยู่ และไม่มีเผ่าอื่นๆอยู่เลย ถึงจะนับคะแนนได้ โดยจะมีคะแนนการกดขี่ดังต่อไปนี้ ปกครอง 1-2 ลานโล่งจะได้รับ 1 คะแนน ปกครอง 3-4 ลานโล่งจะได้รับ 2 คะแนน ปกครอง 5 ลานโล่งจะได้รับ 3 คะแนน ปกครอง 6 ลานโล่งขึ้นไปจะได้รับ 4 คะแนน ถ้าได้ปกครองถึง 6 ลานโล่งชนะไปเถอะ จั่วการ์ดและทิ้งการ์ด ให้เพื่อนๆจั่วการ์ด 1 ใบ ถ้าเกิน 5 ใบให้ทิ้งลงกองทิ้งการ์ด จบกันไปแล้วกับวิธีการเล่นจอมทัพกองร้อยหนู ซึ่งเป็นเผ่าผู้รุกรานที่ดุเดือดมากๆ ไปเยือนที่ไหนก็พังที่นั่น ใครที่สนใจเล่นเผ่านี้ ก็สามารถหาเกมภาคชนเผ่าผู้รุกรานมาเล่นกันได้ ส่วนเผ่าอื่นๆ รอหน่อยนะครับ เราจะมาอธิบายให้ฟังกันแบบสับละเอียดติดตามกันเอาไว้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยอุดหนุนเกมที่พวกเราจำหน่ายด้วย หากการอธิบายของเราผิดพลาดประการใด สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลย อ่านทุกอัน